ครับวันนี้เรามาดูวิธีการ เพาะเมล็ดทานตะวันและเมล็ดผักบุ้งกันนะครับ นะฮะก็อันนี้คือเป็นวิธีนะครับอันนี้คือวิธีการโรยหลังจากเราผสมดินลงถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ทานตะวันนี่7 วันนะครับ ระยะสั้นมากการเพาะผักที่ระยะสั้นที่สุดแล้วฮะ รองจากถั่วงอก นะครับถั่วงอก3 วันทานตะวัน7 วันนะครับ อันนี้คือการโรย เมล็ดหลังจากเราผสมดินแล้ว นะครับ นะฮะอันนี้คือถาดที่2ของทานตะวัน นะครับสำคัญที่สุดก็คือตรงมุมนี้นะครับตรงมุมเราต้องพยายามกดดินตรงมุมให้มันสม่ำเสมอกันนะครับหลังจากเราแช่เมล็ดแล้ว1 คืน นี่ นะครับ โอเคครับผม นะครับเป็นการเพาะ ผักรับประทานเอง ง่ายที่สุด ใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดนะครับ นี่คือ2 ถาดนะครับ เตรียมไว้2 ถาด นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกชนิดหนึ่งคือ ผักบุ้งครับต้นอ่อนผักบุ้ง นะครับหลังจากเราแช่เมล็ดไว้1 คืนแล้ว นะครับนี่ฮะต้นอ่อนผักบุ้ง นะครับโรยลงไปเลยครับ ผักบุ้งนี่เราจะใช้เวลาถึง10 ถึง 15 วัน นะครับนี่ครับ เราก็จะเพาะไว้อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการบ่มเมล็ด นะครับการบ่มเมล็ดนะครับนี่ฮะ เราจะใช้ถุง ใช้พลาสติกไม่ได้นะครับเราต้องใช้ถุงอาหารสัตว์หรือ ถุงข้าวสารนะครับที่เราซื้อข้าวสารมารับประทาน นะครับถุงข้าวสารประเภทถุงคล้ายๆถุงปุ๋ยนะครับแต่ผมไม่บ้านผมไม่มีถุงปุ๋ย นะครับเราจะใช้ถุงใส่วัตถุดิบอาหารสัตว์อันนี้ถุงข้าวสารเรามาผ่านะครับแล้วเราก็ทำตามนี้นะครับขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการบ่มเมล็ดนะครับเราจะใช้แบบนี้ทำแบบนี้ไว้2 คืน นะครับนี่ครับซ้อนเป็นชั้นๆไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือการบ่มเมล็ดนะฮะ ตรงขั้น นะครับ นี่ แล้วเราก็วางทับไว้วางทับเป็นชั้นๆไว้แบบนี้ นะครับ วางทับเป็นชั้นๆเพื่อให้ มันเรียบนะครับแล้วการงอกเนี่ยกดรากให้มันลงดินเสมอกัน นะครับอันนี้คือการ วางเมล็ด นะฮะ นะครับแล้วก็อีกถาดหนึ่งก็โรยผักบุ้งเดี๋ยวเราก็ทับเป็นชั้นๆไว้แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดด ก่อนนะครับในช่วงนี้ นะฮะ นะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ต้น อ่อนทานตะวันต้นผักบุ้งในลักษณะไหนนะครับ